แฟนหงส์มีเฮ สตาร์ลิเวอร์พูลจ่อได้สัญญาฉบับใหม่หลังสล็อตยืนยันชัดเจนว่าเป็นกำลังสำคัญของทีม ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วางแผนมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับฮาวีเอเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หลังกลับมาทำผลงานได้น่าประทับใจในช่วงหลังฮาวีเอเลียตได้รับบาดเจ็บเท้าอย่างหนักจนพลาดลงสนามให้หงส์แดง ในช่วงต้นฤดูกาลที่อาร์เนอร์สล็อตเพิ่งย้ายมาเป็นกุนซือคนใหม่แทนเดอเกนคล็อปทำให้เสียตำแหน่งตัวจริงในทีมไป เพิ่งจะกลับมาลงเล่นได้เมื่อเดือนธันวาคม ฤดูกาลนี้ฮาวีเอเลียตยังไม่ได้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้แต่นัดเดียวลงเล่นไป สิบสอง นัดทุกรายการ ได้ออกสตาร์ทแค่ สอง ครั้งในคาราบาวคัพลีกคัพและ เอฟ เอ คัพเท่านั้น จนถูกจับตาว่าอาจย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้น สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกและดอร์ทมุนด์สโมสรใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมัน สนใจดึงตัวไปร่วมงาน แต่หลังจากเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ฮาวีเอเลียส เริ่มได้โอกาสจากอาร์เนอร์สล็อตมากขึ้น